หรือหรือเปล่านะพิธีอย่างเงี้ยถ้า
วันนี้นะคะเป็นงานทำบุญกลางบ้านของเขาคอกใช่ไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นพิธีการปัดรังควานครั้งแรกที่มานะคะ ซึ่งไม่เคยเห็นเลยกำลังจะตามไปดูอะค่ะ ว่าพิธีการทำแบบไหนนะคะ วันนี้ค่ะมาช่วยมารวมกัน แล้วก็ กิจกรรมนี้น่าสนใจมากอะค่ะ ซึ่งเราอาจจะเอากิจกรรมนี้เข้าไปอยู่ในท่องเที่ยวสายมูด้วยนะคะ ตรงนี้
คือการพิธีกรรมเขาต่างกับบ้านผมครับ ที่บ้านผมจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆเรือกาบหมากหรือ แพใช้กับกล้วยต้นกล้วยทำแพแต่ที่นี่เขาใช้ใบไม้แต่นี้เราใช้ใบมะยมกัน ครับทำพิธีปั่นลังควาน ไปปล่อยที่อะไรคลองบางไผ่ตรงตรงไหนมี ลำคลองมีแม่น้ำอะไรเงี้ยเขาจะ พาสิ่งไม่ดีปล่อยไปกับคลองก็ แม่น้ำ ครับแต่บ้านผมปล่อยทะเลเพราะว่าอยู่ติดทะเล ครับ
ไม่เคยเจอเหมือนกันครับเพิ่งมาอยู่แล้วก็เห็นอะไรที่ ที่แปลกเนาะแล้วก็ ดูแล้วมันเป็นเป็นความเข้มแข็งของชุมชน อ่าโดยเอาประเพณีความเชื่อวัฒนธรรมเนี่ยมาเชื่อม เนาะแล้วก็ทำให้คนมารวมตัวกัน ก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นอะไรที่มันลงตัวของชุมชนของเขานะครับแล้วก็ สร้างความรักความสามัคคีในชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ ก็เนี่ยมาร่วมด้วยวันนี้ก็ถือว่า พบสิ่งแปลกๆใหม่ๆครับก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ตั้งใจจะ ค้นหา อัตลักษณ์ของ ชุมชนชาวบ้านฉางนะครับเพื่อ เพราะว่าการท่องเที่ยว ชุมชนเนี่ยมันเป็น เป็นเทรนด์ที่ ที่เรียกว่าการท่องเที่ยวยั่งยืนนะครับ ถ้าเรา ถ้าชุมชนไหนมีเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเนี่ย ก็น่าจะส่งเสริมเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ได้ได้เรียนรู้ได้ สัมผัสกันนะครับ ท่องเที่ยว ยั่งยืนลดโลกร้อน ถ้าถ้าดูในคลิปก็จะเห็นว่า มีการเอาใบไม้ ใบไม้นะครับ ปัดปัดรอบตัวแล้วก็ ทิ้งทิ้งลงแม่น้ำ เพื่อให้ให้สิ่งไม่ดีออกจากตัวเราไป ก็ รู้สึก ดีครับ ไปไปไปผ่านพิธีมาแล้วก็ คือยังไม่ทราบว่าที่อื่นมีหรือหรือเปล่านะพิธีอย่างเงี้ยถ้า ถ้าที่อื่นไม่มีก็น่าจะ ส่งเสริมให้เป็นอัตลักษณ์ของ ชุมชนชาวบ้านฉางครับ
พอดีวันนี้เปา ชวนมาที่นี่ ก็เลยได้มาดูประเพณีหรือวัฒนธรรมของ คนดั้งเดิม คนเขาคอกอันนี้คนเขาคอกครับโอเคครับผม
คือยังไม่ทราบว่าที่อื่นมีหรือหรือเปล่านะ